สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้เรามาเหมือนเดิมกันนะครับผม พยากรณ์คลิปรายเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเกณฑ์มีเหตุการณ์อะไรจะเกิดกันอีกบ้างนะครับผม ส่วนตารางของเราประจำเดือน ก็นี่นะครับผม ของเดือนเมษายนนะครับผมดาวศุกร์ก็มีการย้ายจากตำแหน่งตัวนี้ขึ้นไปตำแหน่งตัวนี้นะครับผมดาวศุกร์ของเราก็ไปอยู่ตรงนี้ปึ๊บ วันที่สิบสาม วันสงกรานต์ไทยนะครับผมก็เป็นปกติที่ดาวอาทิตย์นั้นจะต้องโคจรกลับมาอยู่ที่ลัคนาของเขาเอง ดาวอาทิตย์นะครับผมหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสองดาวเกตจากตำแหน่งนี้ ก็ย้ายมาตำแหน่งนี้นะครับผมดาวเกตดาวเก้าเราตำแหน่งนี้ ปุ๊บ ดาวเสาร์ของเราได้อยู่ในตำแหน่งนี้อยู่แล้ว หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามดาวอังคารจากตำแหน่งตรงนี้ก็ได้ย้ายขึ้นไปในตำแหน่งนี้นะครับผมก็จะมี ตรงนี้แล้วก็มีราหูอยู่ของเก่า ปุ๊บวันที่ยี่สิบหกดาวศุกร์ที่ย้ายมาตรงนี้ ก็มาเข้าในตำแหน่งนี้นะครับผมดาวศุกร์ของเราก็เข้าตำแหน่งนี้มาละมาอยู่ที่ลัคนาราศีเมษนะครับผมส่วนหลังจากนั้น อ่ะอันใหญ่ที่สุดเลยสามสิบเมษายนนะครับผมดาวพฤหัสของเราจากในราศีเมษดาวพฤหัสเราก็ย้ายมาในตำแหน่งนี้ มาเจอกับปุ๊บดาวมฤตยูที่อยู่ในตำแหน่งนี้อยู่แล้วเดือนนี้ก็จะออกเป็นรูปนี้นะครับผม ส่วนเดือนที่แล้วก็เซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันนะครับผมที่มีดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ ดาวอามดาวเกตดาวราหูดาวพุธ อ่ะผมลืมใส่ดาวพุธไปตรงนี้ ดาวอามดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ก็อย่างที่เห็นเหตุการณ์บ้านเมืองกันไปกันนะครับผมดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งธาตุลม การเรื่องของการพูดเรื่องของการ present ดาวอังคารเจอคู่ศัตรู ดาวเสาร์ในตำแหน่งนั้น ฝีมือพอกัน เล่นอะไรเล่นสงครามประสาทสงครามน้ำลาย เล่น เรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ต่างๆนานา ส่วนที่ผ่านมาดาวอาทิตย์ได้อยู่ในตำแหน่งนี้กับดาวราหูก็เป็นเรื่องลักษณะของการต้องสอบสวนว่าอะไรความจริงเป็นอย่างไร ก็พอ ดาวอังคารก็อย่างที่บอกช่างหรือ ผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบตำรวจทหารต่างๆที่ท่านดู ทีวีแล้วมันเกิดขึ้นนะครับผมก็ศัตรูกันท้ายที่สุดก็วิ่งเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของวินาศก็คือพักผ่อน ต้องหยุดไปก่อน เพราะว่าในตำแหน่งวินาศเมืองก็คือ เป็นเรื่องของโรงพยาบาลเป็นเรื่องของการพักผ่อนรักษาการอยู่เงียบๆในห้องเล็กๆก็คือพักผ่อนไม่ต้องทำงาน ก็ตามดวงเมืองที่เห็นกันนะครับผมส่วนเดือนนี้ มีเกณฑ์อะไรอย่างไรบ้างนะครับผมของแต่ละราศีเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งกด subscribe ให้เป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีมังกรนะครับผมประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับผมมีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะครับผมจากดาวที่วางนะครับผมก็ไล่ตั้งแต่ ภพกระดุมพระสหัชชะ แล้วก็พันธุแล้วก็ปุตตะนะครับผม เกณฑ์เหล่านี้ก็จะเกิดประมาณนี้ปุ๊บดาวที่ลอยอยู่ตรงนี้ที่วางกันอยู่ก็จะเรื่องจะเกิดในภพต่างๆเหล่านี้นะครับผมโอเคมาอันดับแรกเลยครับผม ภพกระดุมพระการเงินนะครับผมภพกระดุมพระการเงินในตัวนี้ของราศีมังกรนั้น เกณฑ์ที่จะเกิดคืออามาแล้วนะครับผม คู่ศัตรูอังคารเสาร์นะครับผมทะเลาะกัน มีเหตุการเกิดขึ้นเนื่องจาก เรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้น ทะเลาะกันด้วยอะไรนะครับผมพอดี พื้นราศีกุมเป็นเรื่องของ ธาตุลมคำพูดนะครับผมก็มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันนะครับผมคนนี้ได้มากกว่าคนนี้ได้น้อยกว่าหรือชิงดีชิงเด่นกันเพราะเราเป็นศัตรูเราก็ต้องการให้คนนั้นแย่กว่าเดิมก็ออกมาพูดอะไรที่มัน เครดิตหายสร้างทำ discredit คนนั้นคนนี้เพื่อที่จะ ไม่อยากให้เขาได้เงินไม่อยากให้เขาได้มีรายได้นะครับผมอ่ะลักษณะแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นชาวราศีมังกรก็ให้ระวังจะเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนหวังร้ายเกิดขึ้นมา ไม่อยากให้เรามีเงินมีทองมั่นคงอะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับผมอ่ะต่อมานะครับผม ลองเป็นเรื่องของการเสียเงินเสียทองบ้างละกันอ่ะ กระดุมพระไม่เสียกับเรื่องของคู่ศัตรูตัวนี้เรื่องของอะไรนะครับผม อ่ะเป็นเรื่องของอะไรอ่ะก่อสร้างนะครับผมสาม เจ็ดความอดทนความอึดก่อสร้างปุ๊บ เป็นวิศวกรวิศวกรรมอ่ะลักษณะอะไรแบบนี้อยากจะได้อะไรใหม่ๆก็ต้องไปจ่าย เป็นเรื่องของการก่อสร้างอ่ะลักษณะอะไรแบบนี้เช่นเดียวกันไปทะเลาะกันเรื่องของการก่อสร้างได้เช่นเดียวกัน ทำให้เราเสียผลประโยชน์เสียเงินมากกว่าเดิมสั่งไปแล้วให้ทำแบบแค่นี้ปุ๊บทำไป บานปลายกว่าเดิมอ่ะลักษณะแบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เนื่องจาก กระดุมพระของเรานั้นมีโอกาสที่จะไปโดนคู่ศัตรูตัวนี้ก็จะได้เงินนั้นก็เสียมากกว่าเดิม ลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับผม แล้วก็หลังลักษณะต่อมานะครับผมในภพของอะไรสหัชชะนะครับตอนนี้ดาวเพียบเลยนะครับผม แปด เก้านะครับผมราหูเกตเต็มตัว ราหูมาเต็มตัวปุ๊บเจอคู่ศัตรูสี่ หก หนึ่งนะครับผมสี่ หนึ่ง หกก็ได้ครับผมอ่ะ มีอะไรครับผมสี่ หนึ่งนะครับผมพูดกันแรงๆบวกกับแปดเข้าไปอีกราหูกับเก้าเข้าไปอีกโอ้โหไปกันใหญ่เลย ในภพสหัชชะนะครับผม อ่ะให้ระวังเรื่องอะไรนะครับผมเรื่องของ เอกสารคำพูดคำพูดกวนกันไปกวนกันมาเนื่องจากแปด เก้านะครับผมแปด เก้า สี่คู่ศัตรูตัวนี้พูดกันละยี่ยวนกวนกันไปกวนกันมา ไม่พอใจไม่พอใจเรื่องของอะไรนะครับผมลองมองดีๆว่าเป็นพื้นของอะไรพื้นราศีมีนนะครับผมพื้นราศีมีนคือเรื่องของอ่ะต้องบอกว่าเป็น เกษตรของเขาคือพระพฤหัสกฎเกณฑ์ของสังคมกฎเกณฑ์ต่างๆนานานะครับผมกฎระเบียบที่มีตั้งเอาไว้ไม่พอใจ ไม่พอใจในเรื่องของการติดต่อการคุยกันปุ๊บกับอะไรกับสหัชชะกับพี่น้องกับเพื่อนฝูงลองเป็นพี่น้องก็ต้องเป็นกฎเกณฑ์ในบ้านเป็นกฎเกณฑ์ที่ตั้งเอามาตรงนี้เราไม่ชอบเรา ไม่ชอบมันเพราะว่า เราไม่พอใจมัน มันทำให้เรา เสียผลประโยชน์หรืออะไรก็ตาม ลักษณะแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะพูดกันแรงๆพูดกันยียวนเกิดขึ้นนะครับผมทำให้คนพูดนั่นแหละเสียเพราะว่าตัวเองไม่พอใจในกฎเกณฑ์ แล้วก็ทำให้ตัวเองเสีย เพราะว่าไม่พูดกันว่าทำไม กฎเกณฑ์นี้ถึงตั้งขึ้นมามีดีมีร้ายอะไรก็ว่ากันไปความจริงแก้ปัญหาก็ต้องแก้ให้ถูกจุด แก้ให้มันถูกจุด สิ่งที่มัน ระเบิดอารมณ์สิ่งที่มันไม่พอใจก็จะหายไปเรามาดูกันที่สาเหตุดีกว่าครับไปอย่าไปดูที่ผลลัพธ์ผลลัพธ์นั้นการระเบิดอารมณ์นั้นไม่ดีแน่นอนแปด เก้า สี่ หนึ่งนะครับผมพูดกันแรงๆพูดกัน โอ้ยแทบตายไม่ดีเลยอ่ะมองเป็นคู่อันอื่นบ้างเป็นคู่ธาตุน้ำบ้างอ่ะ คู่ธาตุน้ำในตำแหน่งสหัชชะ อ่ามีเกณฑ์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของแอบหลงรักเพื่อนฝูงอ่ะเป็นไปได้ หลงรักใครสักคนหนึ่งอยากจะติดต่อเขา หก สี่ หนึ่งนะครับผมความเจ้าชู้ก็จะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะครับผม หลงรักใครมีความรักเกิดขึ้นอ่ะเป็นไปได้เลยนะครับผม และหลังจากนั้นพอกลางเดือนก่อนกลางเดือนช่วงเมษเมษา ช่วงสงกรานต์ดาวอาทิตย์ย้ายขึ้นดาวศุกร์ย้ายขึ้นปุ๊บ เกณฑ์อะไรที่จะเกิดขึ้นต่อ ในภพ พันธุนะครับผม ในภพพันธุ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นราศีเมษนะครับผมมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ ราศีเมษเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่ มาใหม่ เป็นราศีธาตุไฟนะครับผมมีดาวธาตุไฟไปอ่ะเอาละมีสิ่งใหม่ๆมีเรื่องราวใหม่ๆที่อยากจะให้เราทำนะ อยากให้เราทำแล้วได้อะไรได้หน้าที่การงานที่ดีขึ้นกว่าเดิม ได้เงินที่มากกว่าเดิมเพราะดาวศุกร์มันอยู่ตรงนั้นตำแหน่งนั้นนะครับผมมีเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นแต่พอดีมันเป็น อ่าเป็นเขาเรียก คู่สมพลหนึ่งหกเกิดขึ้นนะครับผมคู่สมพลนี้เกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือทำกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แสดงว่าในราศีมังกรนี้ภพพันธุ ก็คือ ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่นั้น จะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้เราทำด้วยเช่นเดียวกันให้เราไปร่วมลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ใช้ทำไมถึงเรียกว่าร่วมลงทุนเพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นการเงินการเงินนั้นพอดาวน้ำไปเจอเงินก็แสดงว่ามีการใช้การลงทุนเงินเป็นจำนวนมากอยู่เงินก็เลยหมดทันทีหมดอย่างรวดเร็ว ครับผมก็แสดงว่ามี mission ใหม่มีงานใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆสักอย่างที่จะเกิดขึ้นและให้ทำ โดยทำร่วมกับที่บ้าน ครับผมก็อันนี้ก็คือเกณฑ์อันนึงที่จะเกิดนะครับผมเกณฑ์ต่อมาก็คือที่เมื่อกี้บอกการดาวน้ำเจอไฟไฟมันแรงมากเงินมันหมดเร็วช่วงสงกรานต์นะครับผมระวังเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนานานะครับผมที่จะเกิดขึ้น อะไรเหล่านี้ก็ดูให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าช่วงหลังสงกรานต์คนเรายังต้องกินอยู่นะครับผมเดี๋ยวไม่มีตังค์กินต้องไปเป็นหนี้เป็นสินยืมคนอื่นเขาอันนี้แย่นะครับผมวางแผนการเงินให้ดีๆนะครับผม มาต่อมาปุ๊บ ในภพ สุดท้ายก็คือภพ ปุตตะนะครับผมตอนนี้สิ้นเดือนวันที่สามสิบดาวพฤหัสเราย้ายเข้าไปแล้วนะครับผมคร่าวๆเลยก็คือ ภพปุตตะแสดงว่ามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วนะครับผม ห้าเปรียบเสมือนกับอันดับแรกคือความรู้อ่ะมีเกณฑ์ที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผมจะได้วิชาการ วิชาบางอย่างเกิดขึ้นที่จะได้เรียนรู้ใหม่ๆอันดับที่สองนะครับผม ลองมีมฤตยูเข้าไปด้วยการเรียนรู้ทางไกลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมถ้าเป็นบุตรหลานก็โอกาสที่จะไป เรียนรู้ไกลๆไปศึกษาต่อ ต่างถิ่นต่างแดนก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันต่อมานะครับผม ผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าลองห้าพฤหัสเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือจะมาช่วยหนุน ในสิ่งต่างๆใหม่ๆนานา สิ่งต่างๆใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับผม ช่วยให้เรามีอะไรใหม่ๆชี้นำทางเกิดขึ้นได้นะครับผมหรือ ห้าศูนย์พฤหัสมฤตยูนั้นก็หมายถึง การค้าขายทางไกลนะครับผมค้าขายทำเงินเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ก็เป็นสิ่งที่มันเกี่ยวกับเรื่องของวิชาการ กฎหมายพยาบาล การศึกษาสิ่งเหล่านี้นะครับผมอุปกรณ์การศึกษาอุปกรณ์การแพทย์ สายมูทั้งหลายมีเกณฑ์นะครับผมที่จะทำอะไรได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอันนี้ก็เป็นโฉลกอันหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมที่ดาวพฤหัสย้ายเข้านะครับผม โอเคภาพรวมๆก็ระวังอย่าไปทะเลาะกับใครครับผมมีสติแก้ปัญหากันที่ ต้นเหตุนะครับผมอย่าไปปลายเหตุนะครับผมขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ราศีนะครับผมประจำเดือนเมษายนนะครับผมปีนี้นะครับมหาสงกรานต์นะครับผมเดินทางเที่ยวกันให้สนุกสนานนะครับผมพักผ่อนหย่อนใจเยี่ยมบ้าน ดูแลบ้านกันนะครับผมเจอครอบครัวกันขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับผมช่วงสงกรานต์นี้เรื่องของการฤกษ์ยามเรื่องของการดวงมันมีการเปลี่ยนกันแน่นอนนะครับผมในช่วงสงกรานต์เพราะปีมีการเกิดนักกษัตริย์กันเกิดขึ้นนะครับผมก็อะไรที่ดีๆก็ ขอให้มันมานะครับผมสำหรับบางคนอะไรที่ร้ายๆก็ให้มันจบไปนะครับผมเริ่มกันใหม่นะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในเดือนหน้านะครับผมอะไรไม่ดีจังหวะอะไรไม่ดีของราศีไหนเดี๋ยวเราก็บอกกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมไปทำบุญดาวพฤหัสอย่างที่เราบอกกันไว้นะครับผม สะเดาะเคราะห์ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอะไรดาวพฤหัสนะครับผมอ่ะเป็นเรื่องของสงฆ์เป็นเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องของพยาบาลนะครับผมทำบุญอุปกรณ์การศึกษาอุปกรณ์ของโรงพยาบาลนะครับผมอุปกรณ์การแพทย์ ทำบุญกับศาสนานะครับผมสร้างหลังคาโบสถ์อะไรกันอย่างนี้นะครับผมสร้างพระเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงกันให้ทุกท่านนะครับผมผมก็แนะนำอันนี้นะครับผม สำหรับท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับผม ผมลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีปีใหม่เมษายนครับสวัสดีครับ